หลายคนไม่เคยเห็นทายาทคนโตเสี่ยตาปัญญาผู้สืบทอดสมบัติพันล้าน เป็นภาพที่อบอุ่นสุดๆเมื่อล่าสุดวันที่ 30 กันยายนเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล เจ้าพ่อเกตโชว์เมืองไทยได้ออกมาโพสต์ภาพคู่สาวสวยของคนที่รักสุดๆคือภรรยาและลูกสาวคนโต โดยโพสต์นี้เสี่ยตาเขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิดลูกสาวว่า BBD ลูกสาวคนโต น้ำตาล ปานวาดให้ลูกมีความสุขมากๆสุขภาพกายใจแข็งแรง มีแต่ความสำเร็จความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ครอบครัวมีความสุขคุณพระคุ้มครองประทานพรครับ ทีมงานที่นี่ .com ขอให้คุณน้ำตาลมีความสุขมากๆนะคะ สำหรับเสี่ยตามีลูกด้วยกันทั้งหมด4คนนั่นคือน้ำตาลปานวาดเกิดพ.ศ. 2527 สมรสกับอมรฤทธิ์ภูลสวัสดิ์น้ำหอมปานตาเกิดพ.ศ. 2530 สมรสกับพงศกรดาวเรืองน้ำทองปานฝันเกิดพ.ศ. 2531 สมรสกับสุกฤตภูยาธรน้ำมนต์ปรวัตเกิดพ.ศ. 2537